ในบ้านหลังหนึ่งกลางไร่ข้าวโพดที่เงียบงันของเมืองเพลนฟิลด์ ตำรวจพบเก้าอี้ที่หุ้มด้วยผิวหนังมนุษย์ หน้ากากที่ทำจากใบหน้าผู้หญิงจริงๆ และหัวของเจ้าของร้านอาหารที่หายตัวไปนานนับปี ทั้งหมดนี้อยู่ในบ้านของชายคนหนึ่ง ชายที่พูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า แม่ของผมคงจะภูมิใจนะครับ คืนนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่คดีที่โลกไม่อาจลืม เรื่องราวของเอ็ดเวิร์ด ทีโอดอร์ กีน ชายผู้โดดเดี่ยวที่หลงรักแม่ในระดับปีศาจ ผู้สร้างนรกของตัวเองด้วยมือที่อ่อนโยนแต่เปื้อนเลือด เขาไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องที่ไล่ล่าเหยื่อ แต่เขาขุดพวกเธอขึ้นมาจากหลุม เพื่อสร้างแม่ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง นี่คือคดีจริงที่กลายเป็นแรงบันดาลใจของ Psycho The Texas Chainsaw Massacre และ The Silence of the Lambs ตำนานที่พิสูจน์ว่า ความรักบางครั้งน่ากลัวกว่าความตาย หากคุณชอบเรื่องจริงจากมุมมืดของจิตใจมนุษย์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะตอนต่อไปเราจะพาคุณลงลึกกว่านี้ สู่โลกที่ไม่มีเส้นแบ่ง ระหว่างคนกับสัตว์ประหลาดอีกต่อไป
เอ็ดเวิร์ด ทีโอดอร์ กีน ชายผู้สร้างตำนานสยองขวัญให้โลก จุดเริ่มต้นของความบิดเบือน เอ็ดเวิร์ด ทีโอดอร์ กีน เกิดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม คศ 1906 ที่เมืองลาครอส รัฐวิสคอนซิน ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเป็นลูกคนเล็กในจำนวนสองคนของจอร์จ กีน และออกัสตา วิลเฮมินา กีน ครอบครัวกีนย้ายจากลาครอสไปยังเมืองเล็กๆ ชื่อเพลนฟิลด์เพื่อหนีสังคมที่ออกัสตาไม่พอใจ เธอมองว่าคนในเมืองเต็มไปด้วยบาป ความโลภและราคะ เธอเป็นหญิงเคร่งศาสนาในระดับสุดโต่ง เชื่อในพระคัมภีร์อย่างเท้งตรง และสอนลูกชายว่าผู้หญิงทุกคนยกเว้นตนเอง คือปีศาจล่อลวงจากนรก พ่อของเอ็ดคือชายติดเหล้า ขี้โมโหและอ่อนแอ เขาแทบไม่มีอำนาจในบ้าน ทำให้แม่กลายเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งในชีวิตของเอ็ด เด็กชายเติบโตในบ้านที่โดดเดี่ยว ไม่มีเพื่อน ไม่มีสังคม นอกจากเสียงเทศนาของแม่ และข่าวอาชญากรรมที่เขาอ่านในหนังสือพิมพ์ ชีวิตในเงามืดของแม่ เมื่อโตขึ้นเอ็ดเป็นคนเงียบ สุภาพและดูเชื่อฟัง เขาทำงานบ้าน ซ่อมแซมเครื่องมือและดูแลแม่อย่างซื่อสัตย์ แต่ความสัมพันธ์นี้เกินกว่าความกตัญญู มันคือการยึดติดในระดับจิตวิปริต ออกัสตา กีนปลูกฝังความกลัวและความเกลียดชังเพศหญิงในใจลูกชายอย่างลึกซึ้ง เธอสอนว่าผู้หญิงคือรากเหง้าแห่งบาป และความใคร่คือทางสู่ตักนรก เธออนุญาตให้เอ็ดและพี่ชายเฮนรี่กีนอ่านเพียงพระคัมภีร์ไบเบิล โดยเน้นเรื่องบาป การลงโทษและความตาย เมื่อเฮนรี่เริ่มแสดงความไม่เห็นด้วยกับแม่ และวิจารณ์ความคลั่งศาสนาของเธอ เอ็ดกลับไม่พอใจ และในปี 1944 เฮนรี่ก็เสียชีวิตอย่างลึกลับในเหตุไฟไหม้ มีเพียงเอ็ดที่อยู่กับเขาในวันนั้น รายงานของตำรวจระบุว่าศพเฮนรี่ไม่มีร่องรอยถูกไฟไหม้มากนัก แต่มีบาดแผลที่ศีรษะ ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีการตั้งข้อหากับเอ็ด หลังจากพี่ชายเสียชีวิต เอ็ดจึงเหลือเพียงแม่เป็นศูนย์กลางของชีวิตแต่เพียงผู้เดียว ความโดดเดี่ยวและจุดแตกหัก เมื่อปี 1945 ออกัสตา กีนเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมอง นั่นคือเหตุการณ์ที่เปลี่ยนเอ็ด กีนไปตลอดกาล เมื่อแม่ตาย โลกของเขาก็พังทลาย เขาปิดห้องของแม่ทั้งหมดไว้ ไม่ให้ใครเข้าไปแตะต้อง ทิ้งมันไว้ให้เต็มไปด้วยฝุ่นเหมือนศาลบูชา เขาใช้ชีวิตอยู่ในส่วนเล็กๆของบ้านที่สกปรกเต็มไปด้วยขยะ หนังสือพิมพ์ และกะโหลกสัตว์ ในช่วงนี้เองเขาเริ่มหมกมุ่นกับเรื่องราวของความตายและร่างมนุษย์ เขาอ่านนิตยสารอาชญากรรม และนิตยสารแพทย์ที่พูดถึงการชันสูตรศพ ศัลยกรรมและเพศวิปริต จนเริ่มเกิดความหลงใหลในการสร้างชีวิตจากความตาย การขุดศพและพิธีกรรมสยอง ระหว่างปี 1947 ถึง 1957 เอ็ดเริ่มขุดศพผู้หญิงจากสุสานในเพลนฟิลด์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหญิงวัยกลางคนที่มีรูปร่างคล้ายแม่ของเขา เขานำศพกลับบ้านเพื่อทำการทดลองในแบบของตนเอง ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่พบว่าเขาถลกผิวหนังหญิงตายเพื่อทำเป็นเสื้อคลุมและหน้ากาก นำอวัยวะเพศหญิงมาตกแต่งในบ้าน ใช้กะโหลกทำเป็นถ้วยน้ำ ทำเก้าอี้และโคมไฟจากผิวหนังมนุษย์ และเก็บศพบางส่วนไว้เพื่อพูดคุยด้วยในตอนกลางคืน เขาอ้างว่าไม่ได้ฆ่าทุกคนที่พบในบ้าน แต่ขุดมาจากสุสานเพื่อให้เขารู้สึกว่าแม่ยังอยู่ใกล้ๆ การฆาตกรรมจริงเมื่อความคลั่งถึงขีดสุด แม้เขาจะเริ่มจากการขุดศพ แต่ในที่สุดก็มีการฆาตกรรมจริงที่ได้รับการยืนยัน2คดี แมรี่โฮแกน เจ้าของร้านอาหารในปี 1954 เธอหายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย หลักฐานในภายหลังพบว่ามีหัวของเธออยู่ในบ้านของเอ็ด เบอร์นิส เวอร์เดน เจ้าของร้านฮาร์ดแวร์ในปี 1957 ซึ่งเป็นคดีที่ทำให้เขาถูกจับได้ ในวันจับกลุ่มตำรวจพบเลือดและหลักฐานมากมายในบ้าน รวมถึงศพของเบอร์นิสถูกแขวนคว่ำหัวในโรงนา ถูกผ่าครึ่งคล้ายซากสัตว์ อวัยวะภายในหายไป รอบบ้านเต็มไปด้วยของใช้ทำจากร่างมนุษย์ การจับกุมและการสารภาพ เอ็ดกีนถูกจับกุมในวันที่ 17 พฤศจิกายน คศ 1957 หลังพบว่าชื่อของเขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในใบเสร็จของร้านฮาร์ดแวร์ ก่อนที่เบอร์นิสจะหายตัวไป เมื่อถูกสอบสวนเขาสารภาพอย่างสงบ และเล่าถึงการขุดศพอย่างละเอียด ราวกับเป็นเรื่องปกติ เขาอ้างว่าแม่บอกให้ทำ และบางครั้งเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเมื่อสวมชุดสีผิวของศพ นักจิตแพทย์วินิจฉัยว่าเอ็ดมีโรคจิตเภทชนิดหลงผิด หรือ paranoid schizophrenia และมีพฤติกรรมทางเพศแบบวิปริต necrophilia และ transvestism การพิจารณาคดีและชีวิตในโรงพยาบาลจิตเวช เอ็ดกีนถูกนำตัวไปขึ้นศาลในปี 1958 และถูกตัดสินว่ามีความผิด แต่ไม่สามารถรับผิดชอบการกระทำของตนเองได้ เขาถูกส่งไปอยู่ที่ Mendota State Hospital รัฐวิสคอนซิน เขาใช้ชีวิตที่นั่นกว่า 24 ปีอย่างสงบ ทำงานในโรงซักล้าง อ่านหนังสือ และวาดภาพ ไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวอีกต่อไป เอ็ดเสียชีวิตในวันที่ 26 ตุลาคม คศ 1984 ด้วยโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลจิตเวชขณะอายุ 77 ปี ถูกฝังไว้ใกล้หลุมศพของแม่ แม้หลุมศพของเขาเองยังถูกขโมยแผ่นศิลไป โดยแฟนคลับโรคจิตในภายหลัง อิทธิพลต่อการกตากุลบันเทิงและภาพยนตร์ คดีของเอ็ดกีนได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้วงการบันเทิงจำนวนมาก เขาถูกมองว่าเป็นต้นแบบของฆาตกรสยองขวัญในศตวรรษที่ 20 ตัวละครที่ได้รับอิทธิพลจากเขารวมถึงนอร์แมนเบสจาก Psycho ปี 1960 หนุ่มผู้หลงแม่จนกลายเป็นเธอเอง เลเทอร์เฟสจาก Texas Chainsaw Massacre ปี 1974 ฆาตกรที่สวมหน้ากากผิวหนังมนุษย์ Buffalo Bill จาก The Silence of the Lambs ปี 1991 ชายที่ฆ่าผู้หญิงเพื่อทำชุดผิวหนัง นอกจากนี้คดีของเขายังส่งอิทธิพลต่อวัฒนธรรมย่อย เช่น เพลงแนวเมทัล ภาพวาด ศิลปะ และหนังสือมากมายที่สำรวจความลึกของจิตใจมนุษย์ การวิเคราะห์เชิงจิตวิทยา นักจิตวิทยาและอาชญากรวิเคราะห์ว่า เอ็ดกีนคือกรณีศึกษาคลาสสิกของการผูกพันทางอารมณ์กับมารดาในระดับพัทยธิ และบุคลิกหนีฟีจากความจริง เมื่อแม่เสียชีวิตเขาไม่สามารถเผชิญความจริงได้ จึงสร้างแม่ขึ้นมาใหม่จากศพผู้หญิงอื่น เพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าในใจ ความโดดเดี่ยว ความผิดเพี้ยนทางเพศ และการเลี้ยงดูแบบปิดกั้นทำให้เขาไม่สามารถแยกความรัก ความกลัว และความรุนแรงออกจากกันได้ มรดกของแห่งความสยอง แม้เวลาจะผ่านมากว่าครึ่งศตวรรษ แต่ชื่อของเอ็ด กีนยังคงอยู่ในวัฒนธรรมป๊อปยุคทุกยุค เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความวิปลาสที่เกิดจากความโดดเดี่ยวและความรักที่ผิดเพี้ยนมากกว่า จะเป็นแค่ฆาตกรธรรมดา เรื่องราวของเขาเตือนใจสังคมถึงพลังของสภาพแวดล้อมและการเลี้ยงดู ว่าบางครั้งความชั่วร้ายที่สุดไม่ได้เกิดจากปีศาจในนรก แต่เกิดจากหัวใจของคนที่เคยถูกสอนให้กลัวความชั่วนั้นเอง
เมื่อแม่ของเขาตายไป โลกของเอ็ดก็หยุดหมุน แต่ในความเงียบของบ้านเพลนฟิลด์เขากลับสร้างโลกใหม่ขึ้นมา โลกที่แม่ยังอยู่ ด้วยเนื้อหนังของผู้หญิงคนอื่น และด้วยความรักที่บิดเบี้ยวจนเกินมนุษย์จะเข้าใจ เอ็ดเวิร์ด กีนไม่ได้ถูกจดจำในฐานะฆาตกรธรรมดา แต่ในฐานะสัญลักษณ์ของความคลั่ง ความเหงา และความรักที่แปรเปลี่ยนเป็นความสยอง เขาไม่ได้แค่ฆ่า เขาสร้างสิ่งมีชีวิตจากความตาย เขาไม่ได้ต้องการเหยื่อ เขาต้องการแม่ แม้เวลาจะผ่านไปกว่าครึ่งศตวรรษ ชื่อของเขายังหลอกหลอนโลกภาพยนตร์ วรรณกรรม และความฝันของเรา เพราะทุกครั้งที่เรามองเข้าไปในเงามืดของตัวเอง เราจะเห็นบางอย่างที่อาจไม่ต่างจากเอ็ด กีนเลยก็ได้ บางครั้ง ปีศาจไม่ได้อยู่ในป่า แต่อยู่ในหัวใจของคนที่เคยรักมากเกินไป ถ้าคุณรู้สึกขนลุกกับเรื่องจริงจากเงามืดของมนุษย์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม เพราะในตอนหน้าเราจะพาคุณไปเจอกับอีกหนึ่งคนที่โลกไม่กล้าลืม เสียงจากหลุมศพอาจเงียบลง แต่เรื่องราวของพวกเขายังไม่จบ